ค่ะมื้อนี้ปลูกถั่วพุ่มพี่น้อง ถั่วพุ่มในกระถาง เพื่อสิได้กินก่อน นี่จะปลูกใส่กระถาง อันนี้กระถางเบอร์เก้าพี่น้อง ดินก็ซื้อดินแล้วก็มาผสมปุ๋ยคอกไว้ ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ เป็นอาทิตย์ละ แล้วก็สิปลูก อันนี้เป็นถั่วพุ่มสีขาว ประมาณเดือนห้า ถ้าอากาศอุ่นนะ ประมาณกลางเดือนห้าก็ได้กิน นี่ เสร็จแล้ว แล้วก็สิรดน้ำ ค่ะ อันนี้ก็ปลูก จุดนี้ ปลูกสองต้นบ่เป็นหยัง สามต้นก็ได้ แล้วก็ให้ปุ๋ยเพิ่ม ต้องเบิ่งกระถาง ถ้ากระถางน้อยก็ ประประมาณต้นหนึ่งก็ได้ อันนี้กระถางเบอร์เก้าจะใส่สอง เดี๋ยวรดน้ำก่อน ช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่ข้างนอกยังปลูกผักไทยบ่ได้เด้อพี่น้อง ผักคะน้าลงได้ คะน้าปลูกได้บ่มีปัญหา ส่วนผักไทยอื่นๆยังประมาณเดือนห้าค่อยทยอยปลูก อันนี้ก็สิไว้มากินเรา เดี๋ยวประมาณสักสองอาทิตย์ค่อยมาให้ปุ๋ยเพิ่ม